เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรกันนะคะ ล่าสุดครม.เห็นชอบจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทเยียวยาน้ำท่วมเกษตรกร และฟื้นฟูอาชีพ รวม แปด โครงการนะคะ ลดหนี้สินสมาชิกสถาบันเกษตรกรกลุ่มเกษตรกร พร้อมแจกเมล็ดพันธุ์พืช สัตว์ และปุ๋ย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ ห้า พฤศจิกายน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติงบกลางฟื้นฟูเกษตรกร ผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอวงเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท จำนวน แปด โครงการ ทั้งการฟื้นฟูอาชีพ การฟื้นฟูพื้นที่การเกษตร และซ่อมแซมเครื่องจักรกลเกษตร รวมถึงลดหนี้สินสมาชิกสถาบันเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรนะคะ สำหรับแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกร ผู้ประสบอุทกภัยปี หกเจ็ด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้ง แปด โครงการ วงเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย กรมการข้าวนะคะ วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท สาระสำคัญก็คือเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยการผลิตของเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าว สารชีวพันธุ์ ปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำ ได้แก่เกษตรกรตามพื้นที่ปลูกข้าวจริงที่ประสบอุทกภัย สำหรับนำไปใช้เพาะปลูกข้าวในฤดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ รวมระยะเวลาดำเนินการตุลาคม หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด สอง โครงการสกัดการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืช เชื้อราและการสนับสนุนพันธุ์พืช และปัจจัยการผลิตเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ที่ประสบภัยพิบัติปี หกเจ็ดทับหกแปด กรมวิชาการเกษตรนะคะ วงเงิน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท สาระสำคัญก็คือเพื่อสนับสนุนเมล็ดพืชไร่พืชสวน และปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติในปี หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ โดยสนับสนุนสารเคมีป้องกันกำจัดโรค ชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืช เมล็ดพันธุ์พืชไร่และพืชสวนก้อนเชื้อเห็ดเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกร ระยะเวลาดำเนินการนะคะ ตุลาคม หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด สาม โครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนไหมที่ประสบอุทกภัย โดยกรมหม่อนไหมนะคะ วงเงิน หนึ่งจุดหก ล้านบาท สาระสำคัญก็คือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ประสบอุทกภัยโดยตรงและสนับสนุนปัจจัยการผลิตในการฟื้นฟูแปลงหม่อนหลังน้ำลดจากการสูญเสียจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นโดยสนับสนุนต้นพันธุ์หม่อน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยเคมี ปูนขาว และโดโลไมต์ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนไหมในพื้นที่ สี่ จังหวัดนะคะ ซึ่งก็ได้แก่พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ระยะเวลาดำเนินการพฤศจิกายน หกเจ็ด ถึงมิถุนายน หกแปด นะคะ สี่ โครงการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี หกเจ็ด โดยกรมปศุสัตว์วงเงิน ยี่สิบ ล้านบาท สาระสำคัญก็คือเพื่อส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสัตว์ปีกและปลูกพืชอาหารสัตว์สำหรับลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนในระยะเร่งด่วนนะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประมาณ สองพันห้าร้อย ราย โดยสนับสนุนพันธุ์สัตว์ปีกและปัจจัยการผลิตซึ่งก็ได้แก่ไก่พื้นเมือง เป็ดเทศและพืชอาหารสัตว์ พร้อมทั้งให้กรมปศุสัตว์จัดอบรม ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ มีระยะเวลาดำเนินการนะคะ ตุลาคม หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด ห้า โครงการส่งเสริมทางเลือกอาชีพด้านประมง การเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติกและในกระชังบก โดยกรมประมงนะคะ วงเงิน ยี่สิบสาม ล้านบาท สาระสำคัญเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านประมงปี หกเจ็ด และส่งเสริมอาชีพเกษตรกรเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติกและในกระชังบกโดยสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรดังนี้นะคะ พันธุ์ปลาดุก แปดร้อย ตัว และอาหารสัตว์น้ำนำร่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และบ่อพลาสติกขนาด สามสิบห้าคูณหก เมตร จำนวน หนึ่ง บ่อต่อ หนึ่ง ราย พันธุ์ปลาดุก แปดร้อย ตัว และอาหารสัตว์น้ำนำร่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และกระชังบก ขนาด สามคูณห้าจุดห้า คูณหนึ่งจุดสาม เมตร จำนวน หนึ่ง กระชังต่อราย พันธุ์กบ แปดร้อย ตัว และอาหารสัตว์น้ำนำร่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และกระชังบกจำนวน สองคูณสี่ คูณ หนึ่งจุดสอง เมตร จำนวน หนึ่ง กระชังต่อราย ทั้งนี้นะคะ ระยะเวลาดำเนินการพฤศจิกายน หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด หก โครงการปรับระดับพื้นที่เกษตร และฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยระยะหลังน้ำลดปี หกเจ็ด โดยกรมพัฒนาที่ดินนะคะ วงเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท สาระสำคัญก็เพื่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำเสียในพื้นที่น้ำท่วมขัง และปรับระดับพื้นที่ให้เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่เพาะปลูก รวมทั้งฟื้นฟูและปรับปรุงดินหลังน้ำลดให้แก่เกษตรกร สามารถใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรได้นะคะ โดยสนับสนุนจุลินทรีย์เพื่อใช้ในการผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวพันธุ์ ปุ๋ยหมักและช่วยปรับหน้าดินให้เกษตรกร ระยะเวลาดำเนินการตุลาคม หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด เจ็ด การซ่อมแซมและฟื้นฟูเครื่องจักรกลการเกษตรขนาดเล็กหลังน้ำท่วมโดยกรมวิชาการเกษตรนะคะ วงเงิน สามสิบสอง ล้านบาท สาระสำคัญก็เพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูเครื่องจักรกลเกษตรขนาดเล็กหลังน้ำท่วม เช่นเครื่องตัดหญ้า เครื่องยนต์อเนกประสงค์ เครื่องสูบน้ำ เครื่องพ่นสารเคมีและชีวภัณฑ์ โดยดำเนินการในเขตพื้นที่ภาคเหนือที่ประสบภัยพิบัติ สิบห้า จังหวัดนะคะ ซึ่งก็ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ตาก น่าน พะเยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์ และอุทัยธานี โดยมีวิธีดำเนินการเช่น ตรวจเช็คหัวเทียน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจสอบและเปลี่ยนไส้กรองอากาศ ตรวจสอบและปรับจังหวะการอัดฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจสอบและเปลี่ยนหัวฉีดที่ชำรุด และทดสอบแบตเตอรี่และระบบชาร์จเป็นต้นนะคะ และ แปด การลดภาระหนี้สินของสมาชิก สถาบันเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ วงเงิน สามร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ในการลดภาระหนี้สินของสมาชิกสถาบันเกษตรกร หรือกลุ่มเกษตรกรครั้งนี้มีโครงการย่อยนะคะ คือการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี หกเจ็ด โดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้สหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรแทนสมาชิก ต้นเงินกู้ไม่เกิน สามแสน บาทนะคะ ในอัตราร้อยละสามต่อปี ระยะเวลา หนึ่ง ปี ทั้งนี้ส่วนต้นเงินกู้ที่เกินกว่า สามแสน บาท คิดดอกเบี้ยในอัตราปกตินะคะ การขยายระยะเวลาการชำระหนี้สมาชิกสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกร โดยขอความร่วมมือให้สหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรขยายระยะเวลาการชำระหนี้ในสัญญาเงินกู้ของสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตรโดย โดยความสมัครใจนะคะ และท้ายสุดชดเชยความเสียหายของทรัพย์สินเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรครม.จัดงบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท เยียวยาน้ำท่วมเกษตรกรลดหนี้แจกปุ๋ยพันธุ์พืชสัตว์นะคะ โดยรัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรทุกกลุ่มนะคะ อัปเดต ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด